สวัสดีครับนักเรียนและผู้ที่สนใจทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาตรวจงาน มันเป็น story เป็นChildren Classic Story นะครับ ซึ่งคัดมาจากเป็นนิทานอีสปอีสปนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่เกิดในประเทศกรีกนะครับ เป็นคนยากจนนะครับ เป็นคนที่เชื่อกันว่าเป็นคนที่น่าจะแต่งนิทานนะครับ แต่งนิทานอีสปเป็นร้อยเรื่องนะครับ ในสมัยนั้น เล่ากันมาต่อกันมาเป็นพันๆปีนะครับ เป็นนิทานยอดนิยมอันหนึ่งของโลกเรานะครับ There was once นิทานเรื่องนี้ชื่อนิทาน The Fox and the Kid นะครับ There was once a little kid. There was one นะครับ There ต้องเป็นตัวนี้นะครับ There was one กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับ There was one T H E R E a little kid kid a little kid อันนี้ต้นฉบับใช้ตัวใหญ่นะครับ แต่ว่าตัวเล็กก็ไม่ว่าอะไรกันนะครับ Who's going who's growing who's เติม es เข้าไปนะครับ Horns อันนี้ก็ถูกต้องนะครับ horns When horn made him think made him think อันนี้ตกไปทั้งประโยคเลยนะครับ ตกไปทั้งประโยคเลยนะครับ นักเรียนอาจจะโต๊ะกระจายก็เลยตกไปทั้งประโยคนะครับ Made him think made him think นะครับ อ๋อ อันนี้ไม่ได้ตกนะครับ อันนี้เขียนว่า when him sing นะครับ ซึ่งไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับ อยู่ดีๆ มีเด็กอะไรมาร้องเพลงนะครับ เด็กมีเขา มันก็งงๆอยู่นะครับ จะต้องบอกว่า growing horns made him sing made him think นะครับ made him think โอเค made him think he was a grown up billy goat อันนี้ถูกนะครับ ตัว G ใหญ่ billy goat โอเค and <clears throat> able to take care ตรงนี้ไม่ควรมี full stop นะครับ เพราะว่ามันจะต่อด้วยคำว่า and be and able to able เขียนติดกันนะครับ able to take care of himself โอเค so ต้องเป็นตัวใหญ่เพราะเป็นเริ่มประโยคนะครับ so ตัวใหญ่ one reference so one no so one evening อันนี้ so one evening นะครับ when the flock started home นะครับ กลับไปที่เริ่มกลับไปบ้านกลับไปที่พักนะครับ from the pasture ไม่ใช่ past year นะครับ pasture from the pasture จากทุ่งหญ้า From the pasture and his mother called his mother called his mother called นะครับ His mother called ตก ed ไป The kid paid no heed paid no heed paid no heed อันนี้อะไรนะครับ งงครับ paid no heed นะครับ paid no heed โอเค เสร็จแล้วยังไงต่อครับ And kept right นะครับ kept right kept right on nibbling the ten สงสัยฟังไม่ทันนะครับ the tender grass tender ตกคำว่า the ไป the tender grass the tender grass ไม่ใช่ the tender grass นะครับ the tender grass ก็คือ นิบเล็มหญ้าอันอ่อนนุ่มนะครับ A little later ในเวลาต่อมา a little later จบประโยคครับ A ตัวใหญ่นะครับ A little later when he lifted lifted นะครับ that his head the fox was gone โอเคนะครับ นักเรียนคนนี้ก็จะได้ถ้าเกิดสมมุติว่าคะแนนเต็ม 100 นะครับ นักเรียนคนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 60 ส่วนร้อยนะครับ เพราะเนื้อความส่วนใหญ่ก็พอได้นะครับ พอได้จัดว่าอยู่ในระดับปานกลางนะครับ แล้วทั้งหมดนี้ก็เฉลยก็อยู่ที่นี่นะครับ เราสามารถดูจากเฉลยที่นี่ได้นะครับ ถ้าใครจะเอาไปเป็นต้นแบบในการทดสอบวัดความสามารถของนักเรียนก็เชิญนะครับ ขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์ได้ฟังมาตั้งแต่ต้นนะครับ พบกันใหม่ใน EP ชุดต่อๆไปนะครับ ในงานของ Listening สวัสดีครับ
And now it's time to say goodbye. Hopefully, the lesson is helpful for your understanding, and do not forget to press like, share, and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.